ลงทุนทำร้านเสริมสวยด้วยเงิน สามร้อย บาท กิ๊กนะคะ เริ่มต้นจากการที่ไปเรียนเสริมสวยที่สารพัดช่างชัยภูมิค่ะ ไปฝึกอบรมพื้นฐานนะคะ จากนั้นก็มีโอกาสได้เปิดร้านเป็นของตัวเอง ใช้โต๊ะเครื่องแป้งที่มีอยู่ในบ้านนะคะ เราได้การสนับสนุนเก้าอี้และเตียงสระผมจากคุณแม่และคุณยาย จากนั้นก็มีลูกค้าเข้ามานะคะทำผมบำรุงเรื่อยๆจนตั้งตัวได้ กิ๊กนะคะออกไปงานสัมมนาเยอะมากเพื่อไปดูนะคะว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะที่สามารถเอามาทำผมให้ลูกค้าเพื่อแก้ไขปัญหาลูกค้าได้ ร้านกิ๊กนะคะอยู่ในบ้านของตัวเองทุกคน และที่สำคัญเป็นซอยตัน โชคดีมากๆเลยค่ะที่กิ๊กใช้โซเชียลนะคะทำให้ลูกค้ามองเห็นที่ร้าน กิ๊กมีโอกาสไปงานสัมมนานะคะ ผลิตภัณฑ์เชฟวี่สามบวก ตอนนั้นกิ๊กจำได้ว่ากิ๊กมีเงินทุนแค่ สามพันห้าร้อย บาท กิ๊กซื้อผลิตภัณฑ์ตามอาจารย์น้ำหวาน แล้วลองมาหัดทำเองด้วยเครื่องดัดมินิตัวละ พันห้าร้อย จนนะคะเป็นที่รู้จักของลูกค้าในปัจจุบันนี้ ขยายร้านนะคะ และยังสามารถนะคะ กิ๊กนะคะ ต้นทุนต่ำก็จริง แต่กิ๊กไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ออกไปงานเวิร์กช็อปทุกครั้งนะคะ มีโอกาสได้จัดเวิร์กช็อปมินิที่ร้าน ออกไปนะคะ แนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ เทคนิคการดัดผมตามจังหวัดต่างๆนะคะ และยังมีเพื่อนๆสนใจมาเรียนดัดผมคลาส วี ไอ พี ที่ร้านนะคะ แบบลงมือทำด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะ กิ๊กขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนช่างทุกคนสำหรับช่างใหม่นะคะ ถ้าเราเจอผลิตภัณฑ์ดี เราจะทำงานง่ายขึ้น ขอบคุณทุกคนนะคะ